กราบสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง สวัสดีพี่น้องสู่ผู้สู่คนนะครับเด้อบ่ว่าสิเป็นพี่น้องทางใกล้ทางไกลทางสปป.ลาว พี่น้องขอบคุณมากๆเด้อครับพี่น้องขอบคุณพี่น้อง ทุกๆท่านที่มีความอุปการะคุณที่ได้สั่งข่าเฮาไปครับ บ่ว่าสิเป็นทางไกลทางไกล มื้อนี้ก็อีกสวนหนึ่งเด้อครับพี่น้องอีกสวนนี้ก็ จัดว่าสวยงามที่สุดเลยแหละครับ สวนนี้เพิ่นสิบ่เคยสับหน่อ ครับ งามคัก อันนี้เป็นข่าเกษตรแดงใหญ่พิกัดนี่ก็อยู่บ้านพี่เด้อครับเด้ออยู่บ้านขี้เหล็กตำบลนาดีอำเภอนาเยียคือเก่าล่ะครับพี่น้องจังหวัดอุบลราชธานีเฮานี่แหละครับ สวนนี้ก็เป็นสวนหนึ่งที่เพิ่นจงไว้ถ้าเป็นสายพันธุ์ให้พี่น้องนั่นแหละครับพี่น้องถ้าพี่น้องสนใจ นี่ครับ งามครับพี่น้อง กายไปกายมากะว่าสิแวะมาหลายเที่ยนี่แหละครับผมก็อยากให้พี่น้องมาเบิ่งอยู่นี่ก็บ่แม่นหลายดอกครับอยู่นี่ประมาณจักร้อยร้อยนิดๆครับ ร้อยกว่ากอครับพี่น้องแต่ว่าเพิ่นปลูกเป็นแปลงงามคักขนาดครับรักษาได้ดีครับอ่าคือว่าสวนนี้เพิ่นสิบ่มีเคยบ่เคยมีปัญหาหยังครับใบก็บ่เคยอ่าเหลืองบ่เคยมอดมื้อนี้ก็บ่เคยจ๋อครับอ่ากอหนอนกอก็บ่เคยแตะต้องบ่เคยรัง อ่า กับอีกอย่างหนึ่งก็คือนี่ครับเพิ่นสิ รักษาดีเพิ่นสิอยู่กับไอ้อยู่ไอ้สวนนี้สิอยู่ติดกับหม้องพักอาศัยเพิ่นนะครับอยู่นาอยู่ก็จริงแต่ว่าเพิ่นสิอาศัยเพิ่นสิพักอยู่นี่ครับ ดูแลได้ดีครับ หน่อก็บ่เคยสับ นี่ฟางเพิ่นสิเอาฟางปกกบไว้ครับข้างล่างสิคลุมหญ้าไว้ครับพี่น้อง แต่ว่ามันก็คันมันใหญ่ขึ้นมาแล้วจั่งซี้ก็มันก็สิคลุมโดยอัตโนมัติของเพิ่นเองครับข่าเกษตรแดงใหญ่จั่งซี้ครับต้นสิสูงครับ ต้นนี้ สูงอยู่นี่ก็ บ่ต่ำกว่าสามเมตรแหละครับความสูงครับ สวนนี้เพิ่นก็อยากขายเลยครับพี่น้องพี่น้องถ้าสนใจก็ฟ้าวมาเอาครับมาเอาอยู่หน้าสวนเลยแฮ่งดีนะครับพี่น้อง ถ้าพี่น้องสนใจก็คืออยากให้มาเอาอยู่สวนเฮาเลยครับ ลำงามครับพี่น้องลำงาม สะอาดหูสะอาดตาดีครับ ประมาณร้อยยี่สิบก่อครับที่ผมนับไว้นะครับประมาณร้อยยี่สิบก่อ แต่ว่าส่วนหนึ่งเพิ่นก็ ข้างๆด้านมันมันก็คนละแปลงกับนี้อยู่ดอกครับเพิ่นขายไปแล้วครับเพิ่นก็ขายไปแล้ว ขายไปแล้วก็มีเพิ่นมาเอาอยู่อันนี้สวนนี้ก็อยู่ เขตอำเภอนาเยียคือเก่าล่ะครับพี่น้อง สวนนี้งามคัก หน่อกำลังแตกหน่อขึ้นมาครับใบก็งามสวยสดเลยครับใบ ข่าที่เฮาสิเอาไปปลูกนี่ครับก็คือข่าแบบนี้แหละครับพี่น้องเป็นสิเอาไปเป็นสายพันธุ์จังซี่ครับ ต้องการแบบนี้แหละครับผู้ใดมาเบิ่งก็ว่า อ่า <coughs> ก็อยากได้แบบนี้แหละครับ ที่ผมพาเพิ่นไปเอากับแบบนี้หมดแหละครับ ที่เพิ่นเขาเจ้าโทรมาที่พาเพิ่นเพิ่นไปเอา ก็สวนของพ่อแปลงจังซี่ครับ อันนี้ก็อยู่ในเครือข่ายเดียวกันแหละครับพี่น้องถ้าพี่น้องสนใจหรือว่าสิมามาเอาอยู่สวนก็ ก็แล้วแต่ก็โทรมาสั่งได้ก็ ก็ส่งบรรจุใส่กล่องให้ได้คือเก่าครับพี่น้องกล่องละพันครับขั้นต่ำก็คือกล่องละพันส่งให้เต็มกล่องก็พันหนึ่งแหละครับ อ่าบ่ได้นับก่อขายเด้อครับเด้อบ่ได้นับก่อขายสิบสี่ สิบห้า สิบหก สิบเจ็ด สิบแปด สิบเก้า ยี่สิบ เท่าใดก็แล้วแต่สามสิบก่อครับแต่ว่าการันตีได้คือสามสิบ สามสิบหลุมเขาแยกไปแล้วคือสามสิบหลุมอ่าถ้าบรรจุใส่กล่องนี่ครับขั้นต่ำอีหลีคือสามสิบหลุมได้ครับ อ่าบรรจุให้ บางคนก็ได้สามสิบเอ็ดก็ก็มีครับสามสิบสองก็มีถ้าสมมุติว่ามันเป็นหลุมเขาแยกออกมาแล้วมันเป็นหลุมน้อยจังซี่อาจให้เต็มกล่องบ่ได้บ่ได้ว่าน้ำหนักก็เท่าใดก็แล้วแต่ให้เข้าใจตามนี้เด้อครับพี่น้องบ่บ่แม่นว่าน้ำหนักส่ำนี้ก็พอละเอ่อ ยี่สิบห้าหลุมก็พอละบ่แม่นจังซั่นครับคือว่าบรรจุให้เต็มกล่องกล่องใหญ่สุดแหละครับอ่า จากกิโลก็แล้วแต่ค่าส่งบ่ได้สนใจครับค่าส่งสิส่งเท่าใดก็แล้วแต่ค่าพัสดุนะครับทางเฮาสิจัดทางเฮาสิเป็นผู้เสียเองครับ คือว่าถ้าพี่น้องได้รับอ่าค่าแล้วก็คือเสียแค่พันเดียวก็พอบ่ได้เสียค่าหยังอีกครับอ่าพันเดียวคือค่าเสียเฉพาะค่าค่า นั่นแหละครับ บ่ได้เสียค่าพัสดุบ่ได้เสียค่าขนส่งหยังครับถ้ารับเอาค่าอย่างเดียวคือโอนเงินพันหนึ่งครับโอนเข้าบัญชีถ้าพี่น้องสนใจก็คือเก่านั่นแหละครับ ถ้าถ้าอยู่ไกลจังซี่เนาะคือจังมื้อนี้อยู่ฉะเชิงเทราเพิ่นก็โทรมา อยู่ชลบุรีก็โทรมาครับมื้อนี้อยู่ อำเภอ หยังก็อำเภอแม่อายจังหวัดเชียงใหม่เชียงรายมื้อนี้ก็โทรมาครับสอง สาม สี่เจ้า โทรมาก็สิจัดส่งให้เพิ่นแต่ว่า ค่านี่เฮาสิบ่ได้เอาขึ้นมาไว้เด้อครับพี่น้องสิบ่ได้มาขึ้นมาไว้อ่าบ่แม่นว่าโทรมามื้อนี้ก็สิได้ส่งมื้อนี้บ่บ่แม่นจังซั่นเด้ครับบางเที่ยก็ต้องขุดขึ้นมาพุ่นยามมื้อเช้าเด้อครับอ่าขุดขึ้นมาช่วงเช้า ช่วงเช้าแล้วบัดนี้เฮาก็สิมาแยกกอแยกมาคัดมาแยกออกบัดนี้บรรจุลงกล่องลงกล่องก็คือส่งเลยครับมื้อนั้นครับ ส่งมื้อนั้น สมมุติว่าส่งมื้อนี้ก็สิฮอดมื้ออื่นจังซี่ครับเฮาสิบ่ได้มาค้างไว้ค้างคืนไว้เด้ครับบ่ได้เอามาค้างคืนไว้ครับค่าให้มันสดอยู่ตลอดครับ บางเที่ยบางที่พี่น้องโทรมาแต่สองมื้อแล้วเพิ่งจะส่งมื้อนี้ก็มีเด้อครับพี่น้องให้เข้าใจตามนี้คือส่งนี่บ่แม่นเฮาไปเรียนไปส่งเองเด้อครับคือส่งเคอรี่จังซี่ครับส่งเคอรี่ ส่งให้ครับ ส่งมื้อนี้มื้ออื่นก็ฮอดจั่งซี้ล่ะครับพี่น้องบ่ได้ตกค้างอยู่ไสครับของมันมาตรฐานอยู่แล้วครับเพราะว่าของพวกนี้มันเป็นของสดครับ อ่าถ้าโดนหลายมื้อไปมันก็อาจสิบ่งามบ่สดชื่นคือจั่งว่าล่ะครับพี่น้อง แต่ว่าข่าสวนนี้ถ้าผมใจจริงผมอยากให้พี่น้องมาเอาอยู่สวนเลยนะครับพี่น้องมาเอาอยู่สวนมันจั่งงามจั่งสดมีทางเลือกครับพี่น้องราคาก็สิต่อรองกันได้ครับถ้าเอาอยู่สวนเอาเป็นกอยกกอจั่งซี้ครับ ถ้าสิบกอจั่งซี้ก็ ต่อว่ากันเอาครับอ่าถ้าเราซื้อเป็นกอสองกอจั่งซี้ก็แล้วแต่กอน้อยกอใหญ่แต่ว่าคันเราเอาเป็นสิบกอขึ้นไปจั่งซี้เราก็ไล่อ่ากอใหญ่ก็ช่างกอน้อยก็ช่างให้พี่น้องเลือกเอาครับก็คือราคามันสิอยู่อยู่หั้นล่ะครับห้าร้อยหกร้อยก็แล้วแต่เจ้าของสวนเพิ่นสิว่าเอาครับ พี่น้อง นี่คือคือข่างามเลยครับพี่น้องข่างามที่สุดเลยครับที่ผมเห็นมานี่ครับใบสิสด อ่าเขียวสดลำเบิ่งลำครับแดงใจวายอยู่จั่งซี้ครับ อ่าลำสิบ่มีตำหนิหม้องใดครับคือว่าคันก้นขึ้นมาหากก็สิเดินเด้อครับหากข้างล่างนี่สิเดินข่าสิงามเราต้องเบิ่งใบเด้อครับพี่น้อง อ่าข่าสิงามเราเบิ่งใบว่าใบมันเขียวมันสดบ่จั่งซี้ครับใบเขียวใบสดแบบนี้เบิ่งครับเบิ่งอุ่มหลุมจั่งซี้ครับกอจั่งซี้ สามกอนี่ผมว่าแยกได้เป็นไร่โอ้ได้เป็นงานครับเนี่ยถ้าเราแยกเป็นหลุม ปลูกปลูกลงไปครับ งานหนึ่งก็สิอย่างคันเราปลูกแบบว่ามาตรฐานอีหลีผมอยากให้ปลูกถ้าผู้ผู้ใดมีที่หลายๆผมอยากให้สองเมตรคูณสองเมตรครับพี่น้อง อ่าถ้าสองเมตรคูณสองเมตรคือว่าข่าเกษตรอย่างใหญ่นี่ถ้ามันแตกกอออกไปแล้วแตกออกไปแตกออกไปมันไปจอดกันพุ่นเด้ครับพี่น้องมันจั่งสิเซาขยายไปครับมันจั่งสิแหย่กันแทงเข้ามามัน ลำมันก็จะอาจสิน้อยก็มันจอดกันแล้วก็จะครับ อ่าถ้ากอมันจอดกันแล้วลำอาจสิน้อยเด้ครับแต่ว่าลำน้อยแล้วถึงว่าลำน้อยก็อยู่ก็จริงแต่ว่าคันเราเอาไปขยายมันก็เป็นลำใหญ่คือเก่ามันก็เป็นข่าเกษตรแดงใหญ่คือเก่าครับถ้าเราขยายออกกว้างๆเด้ครับให้มันอ่ามันสองเมตรคูณสองเมตรพอดีครับแต่ว่าคันเราที่น้อยๆอยากอยู่เอ่อลองเบิ่งสิขั้นต่ำอีหลีอย่างต่ำอีหลีคือให้เมตรห้าสิบคูณเมตรห้าสิบครับพี่น้องเมตรครึ่งว่าต่อไป เมตรครึ่งคูณเมตรครึ่งกว้างความกว้างความยาวจั่งซี้ครับ ปุ๋ยบ่ยากครับปุ๋ยนี่การใส่ปุ๋ยใส่หยังก็บ่ยากครับมีปุ๋ยคอกปุ๋ยหยังถ้ามันติดแล้วเราปุ๋ยคอกจะให้โรยๆให้ใส่ข้างนอกเด้ครับให้ส่งใส่รอบกออย่าใส่ในกอเด้ครับอ่าเพราะว่า ดินมันก็ซึมมันถูกน้ำถูกในแล้วเราก็สิมันสิค่อยซึมเข้าไปแต่ว่าข่าเกษตรแดงใหญ่บ่อย่าให้มันขาดน้ำเด้ครับแต่ว่าอย่าให้น้ำท่วมขาดอย่าให้ขาดน้ำก็หมายถึงว่าให้ความชุ่มชื้นอยู่ตลอดครับพี่น้องเราก็สิมันก็สิได้แทงหน่อขึ้นมาครับหน่อก็สิหลายครับ อ่าแตกหน่อกอก็สิใหญ่คือจั่งซี้ล่ะครับพี่น้องเอ่อ แต่ว่าอย่าให้ขาดอย่าให้น้ำท่วมอย่าให้น้ำขังอย่าให้อมน้ำถ้าอมน้ำเมื่อใดปึ๊บบ่ตายดอกครับแต่ว่าเพียงแต่ว่ามันสิบ่แทงหน่อขึ้นมาแค่นั้นแหละครับพี่น้อง ครับ ขอบคุณหลายๆเด้อครับพี่น้องที่ติดตามรับชมครับขอบคุณหลายๆครับขอบคุณพี่น้องที่ให้ความอุดหนุนอุปการะเอ่อ ก็ส่งให้ซุมื้อแหละครับพี่น้อง กล่องละพันครับพี่น้องกล่องละพันให้ถึงใจครับบ่มีผู้ใดว่าโอ้ยมาขี้ร้ายแต่ข่าเจ้าบ่มีผู้ใดว่าจักเที่ยครับพี่น้อง อ่า แต่ว่าก็ถ้ามันบ่ดีครับมันบ่งามก็ติชมได้เด้อครับพี่น้องขอบคุณหลายๆครับพี่น้องที่ติดตามรับชมครับขอบคุณครับ